สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ใน Kritika Online นะผมกับผมข้าวหลามหนองมนนะฮะเย่ในที่สุดผมก็เวลห้าสิบแล้วนะครับ จะมารีวิว skill เวลห้าสิบให้ดูกันนะครับ อ่ากด K ดูก่อน skill ห้าสิบก็คือ Pillars of Ice ดู skill นะ ถ้าใครได้ดูคลิปล่าสุดที่ผมทำเป็น สิบห้า วิ ออกมาให้ดูจะเห็น skill นี้ครับผม แต่เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในด่าน แล้วก็พอเวลทุกคนเวลห้าสิบ จะได้ awake skill นะครับผมเขาเรียกว่า awaken point มาอัพ คือไออย่างเงี้ยจะมี สามสี่ skill นะครับผมที่สามารถ awaken ได้นะครับ แต่ว่าจะมี สาม skill หลักที่ awaken ก็คือ Chill Y อันนี้ โดยการกด tab ครับไอจะเห็นตรงนี้ไหมด้านล่าง มันจะขึ้นเป็นเกจข้างบนครับ และถ้าเกิดว่าเราครบปุ๊บกด tab จะสามารถใช้ได้หนึ่ง skill สะสมได้สูงสุดสาม tab นะครับ ก็ skill ปกติจะเป็นพุ่งธรรมดาใช่ไหม แล้วก็จะกดไหนดูนะเนี่ยปุ๊บดูด้านขวานะครับ จะกดค้างแล้วเป็น skill ใหญ่มากนะครับ ส่วนถ้าเป็น Crystal Shower จะเป็นแท่งน้ำแข็งปักลงมาแล้วก็ท่านี้บอกเลยว่าแรงโคตรๆส่วนอ่า Frosty Road นะครับผมให้ดูกัน จะเป็นอันนี้รอบตัวนะครับ เป็นไงเข้าไปดูกันเลยดีกว่า มา ผมจะต่อเลยด่านนี้แล้วกันนะครับ โอเค โอเค ให้ดูเลยแล้วกันว่าเป็นยังไง ตรงนี้เลยครับ โอ้โห คือมันจะเป็นออกแนวว่า ดูด ดูดขึ้นไปแล้วสุดท้ายจะแข็ง แต่เมื่อกี้ไม่ชัดเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ คูลดาวน์นานมากหนึ่งนาที นะ โคตรนานเลย โอ้ แล้วมอนมันก็โหดเหลือเกิน ไปต่อจ้า หนึ่งนาที คูลดาวน์ไปสิ ปึ๊บ มาไม่ทันได้ตั้งตัว ไอ้ตัวนู้นใช่ไหม เดี๋ยวกัน ส่งอันนี้ไปครับ ส่งฮอนคูไป แล้วก็แข็ง โอ้ หัวแตก เดท ไม่งั้นมันจะกระโดดมาทุบเรานะครับเมื่อกี้ โอเคครับ อีกยี่สิบวิปึ๊บ เดี๋ยวไว้ใช้ตอนบอสแล้วกันเนาะ จะได้เห็นกันชัดๆ ชัดๆ ตายไม่ตาย เออ ด่านก็มอนก็โหดขึ้นเรื่อยๆครับ อืม เรียบร้อย quest เรียบร้อยไหม อ่าไป ให้มันครบแล้วกันนะ จะได้ดู skill เออผมลืมให้ดูแท็บ awaken เดี๋ยวดูแท็บนะครับ ถ้าปกติ skill อันนี้จะเป็นอย่างนี้นะ จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมรอให้ดูเวลากด tab นะครับ สาม tab ปุ๊บ จะเป็นอย่างนี้ ปักลงมา โอ้โห เละนะ เออ สุดๆ นะครับ อีกสองแท็บเดี๋ยวใช้ให้ดูกับ skill เอ่อ อะไรนะ อะไรไวๆสักอย่าง ดูนะครับ ปกติจะเป็น อย่างนี้ใช่ไหม ก็เดี๋ยวรอพอเรากดแท็บนะครับ มันยังไม่เห็นเราเว้ย แท็บปุ๊บ โคตรใหญ่ แล้วก็ต่อด้วยอันนี้ เฮ้ยลืมกดแท็บ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยบอสตัวนี้ผมจำได้ว่าโหดด้วย โอ้ยเกือบ โอเค เดี๋ยวก่อน อืม โอเค กดแท็บครับ แล้วก็ มันจะเป็นแข็งรอบตัวเลยวะ ซึ่ง skill Awake เนี่ย คือมันจะแรงมาก ทุกคนต้องระวังนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาใช้ skill ใหม่กัน เอาตรงนี้เลย ดูด สองหลอด สามหลอด ชิป อือหือ ไม่ตายเหรอ ต้องตายแล้วแหละ คือจะบอกว่าไอ้ ulti ใหม่เวลห้าสิบอ่ะ มันสามารถ แช่แข็งได้ตอนสุดท้าย แต่ว่าถ้าหลบ ก็คือไม่โดนอ่ะเดี๋ยวว่าพวกไม่ยอมติด ไม่ติดฟอร์สนะครับ เดี๋ยวเราลงกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ จะให้ดูว่า ความโหดของที่แท้จริงของมันนะฮะ คือจัดว่าเวลดีมากนะ เพราะว่า สำหรับพวกฝูงอ่ะ
생각보다 꽤 하잖아.
จะดีมาก
나 중에 훈련장에서 한판 붙어볼 까?
โอเคครับ เดี๋ยวเรา ซ่อมของแป๊บ โอเค เราจะมาลงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ ใช้ให้ดูชัดๆดีกว่าตอนแข่งสุดท้ายนะ ตึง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 
명하노니 휘몰아쳐라.
อือแตก ไป แข็งไว้สิลูก แข็งไป แข็งไป โอเคครับ เห็นไหม ถ้ากดกด skill ธรรมดาเนี่ย มันก็นิดเป็น skill แบบเล็กๆอ่ะ อันนี้ก็แค่ตรงๆเห็นปะ แต่สาม skill ที่มัน awake ขึ้นมาครับ จัดว่าแจ่ม นี่เราได้หนึ่ง awake แล้วเนาะ หนึ่ง awake ก็จัดให้เขาดู ดูครับ อือหือ โหสัตว์รัสเซีย และถ้าเกิดเราใช้ skill awake เว้ย มันจะสามารถใช้ skill ซ้ำอันเดิมได้ แบบไม่เสีย แบบไม่มี cooldown อ่ะ ก็ดูนะ อย่างถ้าสมมติ เก็บก่อนเก็บแต้ม นี่ครับ สมมติผม tab ใช่ไหม tab ปุ๊บ นี่แล้วมันสามารถกดได้อีกครั้งหนึ่งเห็นปะ เออ ถ้าใช้ awake นะ ฟึบฟึบโอเค เก็บเรียบร้อยครับ ก็กลับไปใช้ ulti ใส่บอสให้ได้นะ แต่ถ้าไม่เจอบอสก็ใส่พวกนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาล่อครับ จะมาล่อ เห็นปะ ดูด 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 แข็ง แล้วก็แตก ถ้าพวกไม่โดนดูดก็ มันก็ไม่เข้าอ่ะ โอ้ย อืม เออ แล้วมันก็จะมีแบบว่าเวลาโดนโจมตีครับ คล้ายๆว่า counter skill แบบ skill X แต่ก่อนมันจะเป็นกดอะไรนะ Q กับ E ใช่ไหม แล้วผมตั้งค่าให้ปุ่มเป็น skill แทนครับ ก็ตั้งกลายไปเป็น Z กับ X ส่วนใหญ่จะเป็นกด X หรือไม่ก็ tab ผมว่ากดแบบนี้มันจะสะดวกกว่า อืม แข็งไว้ดิ เล่นกับกูไม่ง่ายนะเว้ย อืม แถบ อืม ปิดฉากสวยๆครับ โอ้โห แจ่มโบ๊ะเลยทีเดียวเชียว สุดยอด
내 손에 얼어붙은 것을 영광으로
ส่วนผมลอง พี วี พี กับเมื่อวานครับผม เมื่อวานไปลอง พี วี พี มา ถ้าใช้โดรนแล้ว แล้วเขาอยู่ตรงกลางพอดีโดนทุกฮิตอย่างเงี้ย หมดหลอดตายเลยนะ เพราะว่ามันดูดเรื่อยๆอ่ะ อ้าวทำไมรับไม่ได้อ่ะ โอเค
의용군에도 의외의 녀석 이 있 나 보네.
อ๋อรับ quest ก่อนครับ
조금 만.
สำเร็จ โอเค
아, 부품이 너무 부족해.
เอาเวลห้าเอ็ดแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ตาสุดท้าย เอาไว้ใช้ใส่บอส เราจะเคลียร์ด่านอย่างรวดเร็ว สนับสนุนให้คนเล่น mage สายฟอร์สนะครับ
명하노니 휘몰아쳐라.
มันจะมีความแอดซิดอยู่ในตัวนะฮะ แล้วก็รุนแรงอยู่ในตัว
난
อืม ส่วนไอ้ skill ลูกปืนเนี่ยที่มันเอาไว้เอาไว้ยิงอะนะ อยากจะบอกว่าไม่ต้องชาร์จก็ได้เว้ย แม่งแรงอยู่แล้ว แต่ชาร์จก็คือรอจังหวะเขาแข็งแล้วกัน มันจะเพิ่มเรื่อง armor เรื่องอะไรเงี้ย
얼음비
แท็บนะ แท็บเอาเป็นอันนี้ โอ้โหรัว ที่ถึง อุ๊ย อืม เกือบ แหม ตุ้มไปดิ ไม่ได้แดกเว้ย ไป พายุ ต่อเลยครับ กำลังมันเลยทีเดียวเชียว กำลังมันเลย อืม แปดหมื่น จะแท็บอันนี้ให้ดู เห็นปะ เป็นรอบตัว เฮ้ย ใครยังไม่ตาย โอเค เรียบร้อย โอ้ย แท็บขึ้นสองเลยเว้ย อย่างนี้ต้อง
명하노니 휘몰아쳐라. 얼어라 영혼의
ต้องโดนแล้วแหละอย่างเงี้ย ต้องโดนอ่ะ ต้องโดนอ่ะ
빵.
อึ๊บ อืม โคตรพ่อโคตรแม่แข็งอ่ะ ทุก skill อ่ะที่ติดแข็งชิบหาย บอกเลยแจ่ม ผมลองลงบอสคนเดียวอ่ะ
내 손 에 얼음
แล้วเราสายสาย mage อ่ะ
영광으로
บอสไม่ได้แดกนะเว้ย บอสแม่งแข็งเอาแข็งเอา มีผลต่อทีมมากครับ mage บอกเลยนะ ถ้าเวลาลงดันด้วยกันอะไรเงี้ยนะ ก็จบไปแล้วครับผมกับการรีวิว skill ห้าสิบ แล้วก็ skill Awake นะครับผมทั้งสาม skill ที่ให้ดูกันนะครับ
의용 군에도 의 외의 녀석이 있나 보네.
ก็ที่ใช้จริงๆเนี่ยที่เป็น Active จะมีสาม skill นะ พอเราเวลห้าสิบ ที่เหลือที่เห็นว่าเป็นอะไรจะเป็น Passive Skill ครับ หรือว่าอาจจะยังเรียกว่ายังไม่เข้าไทยก็ได้มั้ง หรือว่ายังไม่เข้า หรือไม่รู้จะมีหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ว่ามันจะเป็น Passive หมดเลยครับดูดิ ผมว่าไอ้พวกนี้คือมันโหดอยู่แล้วไง แต่ว่าไอ้แถบเนี้ย มันเป็นแบบขั้นหนึ่งเห็นปะ มีอันนี้ มีอันนี้ อันนี้นะครับ เป็นขั้นหนึ่งหมดแล้วก็มีอันนี้ ต่อไปถ้าถ้ามาถึงก็อาจจะเป็น ไอ้พวกนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้ายิ่ง awake เนี่ยผมว่ายิ่งโหดเลยแหละ นะ โอเค วันนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนแล้วผม วันนี้สวัสดีครับ ใช้ดูอีกครั้งหนึ่ง
울어라.
ปักเสา อ้าว อ๋อ ไม่มีมอน นี่ อันนี้ โหดสาดแล้วก็อันนี้แข็งรอบตัว ปิดท้ายด้วย
얼어라. 영혼의 조각까지.
โอ้ยแข็ง